ค่ะเรามาเริ่มทำใบงานกันเลยนะคะ เรื่องการกรองนะคะ ก็คือการแยกสารเนื้อผสมโดยการกรองนะคะก็คือเนื้อสารที่เป็นของแข็งผสมกับของเหลวนะคะ นักเรียนดูภาพเลยนะคะ ในบีกเกอร์นะคะจะเป็นสารเนื้อผสมนะคะที่เป็นของแข็งผสมกับของเหลวก็คือน้ำนั่นเองนะคะ เมื่อสารเนี่ยเมื่อเราเทสารลงไปผ่านกระดาษกรองนะคะ ส่วนที่หยดลงมาอยู่ที่บีกเกอร์ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นอะไรคะสารเนื้อเดียวนะคะ ส่วนที่อยู่ในบีกเกอร์ด้านบนนี้นะคะ ก็จะเป็นสารเนื้อผสมที่ยังไม่ผ่านการกรองนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็เติมลงไปเลยนะคะ ว่าสารเนื้อผสมนะคะ นักเรียนเติมเลยนะคะ สาร เนื้อ ผสม นะคะ เมื่อเทลงผ่านกระดาษกรองแล้วนะคะ นักเรียน น้ำที่มีลักษณะใสนะคะ ก็จะผ่านกระดาษกรองลงมาอยู่ที่บีกเกอร์ด้านล่าง ก็จะเป็นสารอะไรคะ สารเนื้อเดียวนะคะ เพราะว่าคำสั่งเขาบอกว่าให้เราเนี่ยเลือกเติมคำว่าสารเนื้อเดียวกับสารเนื้อผสมนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นสาร เนื้อ เดียว นะคะ นักเรียนเห็นชัดเจนไหมคะ ส่วนด้านบนที่อยู่ในบีกเกอร์คือสารเนื้อผสม เมื่อผ่านกระดาษกรองลงมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นสารเนื้อเดียวละก็คือตรงนี้นะคะ มาดูในตารางกันเลยค่ะ ข้อ2เขาบอกว่า ให้นักเรียนยกตัวอย่างสารเนื้อผสมที่ควรแยกด้วยวิธีการกรองมา6ชนิดนะคะ ก็คล้ายๆกับการอะไรคะ ครั้งที่แล้วที่เราเรียนไปแล้วการร่อนใช่ไหมคะ แล้วก็การหยิบออกเรามาดูตัวอย่างที่1กันเลยค่ะ นะคะให้นักเรียนยกตัวอย่าง สารเนื้อผสมระหว่างของแข็ง กับของเหลวมีอะไรบ้างที่นักเรียนพบในชีวิตประจำวัน เช่นอะไรคะ นักเรียนเคยเห็นแม่ทำขนมไหมคะ ขนมที่ต้องใช้น้ำกะทิ ที่คนสมัยก่อนเขาจะขูดมะพร้าวด้วยมือนะคะ คือทำด้วยตัวเองก็เขาจะนำเนื้อมะพร้าวใช่ไหมคะ มาขูดแล้วก็คั้นเอาน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือเป็นลักษณะของการกรองนะคะยกตัวอย่างเลยนะคะ ข้อแรกก็คืออะไรคะ น้ำกะทิจากกากมะพร้าวนะคะนักเรียนเขียนเลยค่ะ นะคะ ตัวอย่างที่1นะคะ น้ำ กะทิ จาก กาก มะพร้าวนะคะ ก็คือถ้าเป็นน้ำกะทิที่คั้นเนี่ยสังเกตแม่จะใช้ตะแกรงใช่ไหมคะหรือผ้าขาวบางในการคั้นนะคะส่วนที่เป็นของเหลวก็จะผ่านรูของผ้าหรือตะแกรงออกมาด้านล่างนะคะคือเราก็จะนำน้ำกะทิไปทำขนมนะคะ ตัวอย่างที่2ค่ะไปอย่างรวดเร็วเลยเช่นอะไรคะ นักเรียนเห็นร้านขายน้ำเขาชงกาแฟไหมคะ กากกาแฟกับน้ำกาแฟนะคะยกตัวอย่างเลยค่ะ นะคะ กากกาแฟ กับ น้ำ กาแฟนะคะ ซึ่งเราต้องการน้ำเพื่อที่จะไปทำน้ำนะคะนำน้ำกาแฟดื่มนะคะ ต่อไปตัวอย่างที่3เลยค่ะ อะไรคะช่วยกันคิด อย่างเช่น ลอดช่องกับน้ำเปล่าใช่ไหมคะเวลาเขาทำขนมเนี่ยเวลาเขาทำตัวลอดช่องเขาจะต้อง นำตัวลอดช่องเนี่ยไปแช่ในน้ำนะคะแล้วก็จะต้องมีการนำลอดช่องแยกออกจากน้ำนะคะเพื่อที่จะนำไปขายนะคะ เช่นลอดช่องกับน้ำเปล่านะคะเขียนลงไปเลยนะคะ ลอดช่องนะคะ ลอดช่อง กับน้ำเปล่านะคะ แยกออกจากกันนะคะ ส่วนอันนี้เราจะนำตัวลอดช่องไปทำขนมขายนะคะนักเรียนรู้จักลอดช่องเนาะต่อไปตัวอย่างที่4เลยค่ะ เดี๋ยวซูมไปแล้ว3ตัวอย่างนะคะตัวอย่างที่1นะคะน้ำกะทิจากกากมะพร้าว นะคะตัวอย่างที่2คือกาแฟกับกากกาแฟนะคะตัวอย่างที่3ก็คือลอดช่องกับน้ำเปล่าเราไปดูตัวอย่างที่4เลยค่ะ มีอะไรอีกคะ ลักษณะคล้ายๆกันค่ะมีอะไรอีกคะที่เราทานแล้วมันเป็นเส้นๆนึกออกไหมคะ ขนมจีนนะคะเส้นขนมจีนนะคะเส้นขนมจีนกับน้ำเปล่านะคะเขียนลงไปเลยค่ะ เส้น ขนมจีน กับ น้ำเปล่านะคะ เราต้องแยกนะคะเอาเส้นขนมจีนไปขายเช่นเดียวกันเนาะหรือไปทานอย่างเงี้ยนะคะตัวอย่างที่5ค่ะ ตัวอย่างที่5อะไรดีคะช่วยกันคิดค่ะ อะไรคะ เมื่อกี้มีกาแฟแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะที่ชง นักเรียนเคยเห็นเขาชงชาไหมคะ ผงเขาเรียกอะไรคะ ผงซากกับน้ำชาก็คือผงของใบชานั่นนะคะเวลาเขาชงเพื่อที่จะเอาน้ำไปดื่มนะคะ เขียนลงไปเลยนะคะ ผง ชา กับน้ำชา นะคะ ใบชานะคะ ต่อไปสุดท้ายแล้วค่ะ ตัวอย่างที่6นะคะ นึกออกไหมคะ อะไรอีก ตัวอย่างสุดท้ายแล้วค่ะ อันนี้นักเรียนอาจจะพบเห็นทั่วไปนะคะ น้ำเราอย่างเช่นเราเจอน้ำที่ไม่สะอาด เราต้องการให้น้ำที่เราจะนำมาใช้เนี่ย นะคะ มีลักษณะใส นะคะ แล้วก็นำมาแยกได้ เช่น ตะกอนฝุ่นกับน้ำสะอาดนะคะ ตะกอน ฝุ่น นะคะ กับน้ำสะอาดนะคะ กับ น้ำ สะอาดนะคะ แยกเอาฝุ่นออกเพื่อที่จะเอาน้ำไปใช้ นะคะ ที่จะเอาน้ำไปใช้ รดน้ำต้นไม้ซักผ้าแล้วอย่างเงี้ยได้ต่างๆมากมายนะคะ แยกเอาผงฝุ่นออกเรียบร้อยค่ะ6ตัวอย่างนะคะ ต่อไปมาดูด้านล่างในตารางนะคะ เขาบอกว่า ให้นักเรียนนะคะ นำคำที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ มีคำว่าอะไรบ้าง มีคำว่าเครื่องกรองนะคะ มีคำว่าเครื่องกรองนะคะ ผสม บน นะคะ แล้วก็อะไรคะ ผ้าขาวบางนะคะ กระดาษกรอง ติดค้าง ละลาย ล้าง ล่าง ขอโทษทีค่ะ ล่างนะคะ นักเรียนมาดูข้อ1 ข้อ1นะคะ การกรองเป็นการแยกสารเนื้อ จุดๆๆเนื้ออะไรคะ เนื้ออะไร เนื้อผสมนั่นเองนะคะ เนื้อผสม นะคะ ไปแล้ว1ตัวนะคะ ต่อไปเขาบอกว่าที่มีสถานะของเหลวออกจากของแข็ง โดยของแข็งที่เป็นส่วนผสมจะต้องเป็นของแข็งที่ไม่ ต้องไม่อะไรด้วยคะ ไม่อะไรคะ ไม่ละลายนะคะ ไม่ละลายนะคะ ต้องไม่ละลายนะคะ ไม่ละลายในของเหลว หรือไม่ผสมกลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ มาดูข้อ2เขาบอกว่า อุปกรณ์ที่ใช้ในการกรอง เช่น โอ้โห ตั้งแต่แรกที่เราเรียนมาเลยดูที่ครูสอนมาตั้งแต่แรกเลย เช่นอะไรคะ มีตัวอย่างให้แล้ว เช่นอะไรคะ เครื่องกรองนะคะ ใส่ลงไปเลย นะคะ เครื่องกรองนะคะ อะไรอีกคะ ผ้าขาวบางใช่ไหมคะ ผ้าขาวบาง อะไรอีกคะ อะไรเอ่ย กระดาษกรองนะคะ นักเรียนก็เขียนลงไปเลยเนาะ กระดาษกรองนะคะ เรียบร้อยข้อ2นะคะ ต่อไปข้อ3ค่ะ เขาบอกว่า ขณะที่ทำการกรองของแข็งที่ผสมอยู่จะ ของแข็งนะคะ จะอะไรคะ จะอะไร จะติดค้างนะคะ จะติดค้าง อยู่ด้านอะไรคะ ตั้งด้านบนนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ค่ะ ของแข็งนะคะ นี่ ของแข็งที่ไม่ผสมกับของเหลว เมื่อเวลาเรากรองผ่านกระดาษกรอง มันจะติดค้างอยู่ที่กระดาษกรองนะคะ เนี่ยค่ะ จะติดอยู่ด้านบนนะคะ ส่วนนะคะ ส่วนของเหลวจะไหลผ่านอุปกรณ์ ลงไปอยู่ในภาชนะด้านไหนคะ ด้านไหนเอ่ย ด้านล่าง เหลือคำสุดท้ายแล้วค่ะ ด้านล่างนะคะ เรียบร้อยค่ะ ใบงานของเราสำหรับใบงานเรื่องการกรองนะคะ นักเรียนตรวจสอบแล้วทำดูนะคะ เขียนตั้งใจเขียนงานด้วยนะคะ ลายมือสวย เขียนตัวบรรจงนะคะ ไม่ยากเลยนะคะสำหรับ ใบงานนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ สวัสดีค่ะ